เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองชลบุรี ได้รับแจ้งมีเหตุไฟไหม้บ้าน ภายในซอยตรงข้ามเทศบาลตำบลนาป่า จึงรุดไปตรวจสอบ พร้อมรถดับเพลิงจากเทศบาลตำบลนาป่า จำนวนสองคัน และกู้ภัยไตรคุณธรรม ที่เกิดเหตุพบไฟกำลังลุกไหม้บ้าน ซึ่งปลูกอยู่ด้านหลังร้านน้องก้าวรับซื้อของเก่ารีไซเคิล เลขที่ เจ็ดทับหนึ่งสอง หมู่ เก้า ตำบลนาป่า อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเร่งฉีดน้ำดับไฟ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงไฟจึงดับ แต่ไฟก็ไหม้เสียหายทั้งหลัง รวมทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าที่อยู่ภายในบ้าน ส่วนที่อยู่นอกบ้าน เช่น เป็ดและไก่ที่เจ้าของเลี้ยงไว้ ต่างหนีตายกันโอลหม่าน สอบถามนายธีรพงษ์เพื่อนบ้าน เปิดเผยว่า ก่อนไฟไหม้ได้ยินเสียงดังคล้ายพลุ หรือไฟช็อตไม่ทราบได้ แล้วไฟก็ลุกไหม้ขึ้น เจ้าของบ้านที่อาศัยอยู่บ้านหลังนี้รวมสี่คน ไปงานลอยกระทงหมด ไม่มีใครอยู่บ้านเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้รอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานภาคสอง มาตรวจสอบอีกครั้ง เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดไฟไหม้ในครั้งนี้ เพื่อจะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
รอรถน้ำมาต่อสามเลยสี่เส้น
เนี่ย
save ด้วย save ด้วย สายนี้ใช้อะไร
สายเนี่ยมาต่อมั้งสายมาต่อได้สามนี้ต่อ
เปิดน้ำ เปิดน้ำสายลงเส้น
ไปเลย
สนับสนุนข่าวโดย Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้